สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถเกี่ยวครับเดี๋ยวดูสติ๊กใกล้ๆครับของรถเกี่ยวคันนี้นะครับพี่น้อง รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้านครับ คันนี้มาจากบางน้ำเปรี้ยวครับทีมงาน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเทอร์โบคู่นะพี่น้อง เก๋เทอร์โบครับ เครื่องยนต์โจ 8C ปั๊มไฮดรอลิกนี่น่าจะเป็นปั๊มเบอร์23ครับ ซ้ายขวา ตัวเดิน200ครับ มันเลิกข้างล่าง11ลูกครับ ล้อนำใหญ่ กาดตัวอะไรนะพี่น้อง จะเป็นเกอีชาหรือเปล่าครับ สติกเกอร์ ปากเลดคอเลดครับ ดูลักษณะเอาครับ ตรงคอก็จะมีเพชรวัยรุ่นพันล้านนะ น่าจะยิงเลเซอร์หรือเปล่าครับ นี่ถังน้ำมัน ประมาณนี้ครับ ช่วงล่างสูงโปร่งมาก อันนี้เกลียวก็เลสครับดัด ใส่ทุกล้อครับถ่ายได้เร็วมากครับ เร มีสปริง คอ ไอลิกก็ยกคู่ครับแล้วก็จะมี ตามตรงนี้ครับ ตามปากครับ ชุดส่งกำลัง พวกกาดหม้อน้ำหม้อออยนี่ก็จะ น่าจะตัดเครื่องครับ ตัด เป็นเครื่องตัดเลย มีปลาคาร์ฟด้วย ชุดส่งกำลังชุดทำงานครับ ประมาณนี้ครับ มีเทอร์โบคู่นะ ลายท่อสวยมาก2022ครับผม เดี๋ยวจะดูว่าเขาจะย้ายไปฝั่งไหนนะเราตรงนี้เสร็จแล้วครับ จะย้ายไปที่อื่น นี่เราจะเป็นรถเสียตังครับ6 ล้อ โนโจ8ครับ สวัสดีครับผม เอาไปโรงสีป่ะ จะเอาไปโรงสีครับหรือว่าเอาไปตากนี่แหละ แถวถนนครับ เก็บถังอุ้มนะครับน่าจะย้ายไปตรงนั้น เดี๋ยวไปดูเขาขึ้นเทรลเลอร์ครับ รถรับก็จะเป็นซีรีส์7ครับ สีม่วงอู้ยางโหลเลยครับ แนวยุ่นนะนี่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตรงไหนครับเดี๋ยวรอชม มอไซค์ผมนี่ขวางเขาแล้วเปล่าเนี่ย วางมันไหนครับ ตาเครื่องครับผม เดี๋ยวจะดูเขาขึ้นเทรลเลอร์ครับ ก่อนที่จะย้ายไปอีกแปลงอื่นครับ ก็ ตั้งหาองศานะครับพี่น้อง ขึ้นง่ายๆเลยครับ โอ้โหง่ายมาก พี่โชเฟอร์ก็จะมองแท็กด้านซ้ายครับมองฝั่งด้านซ้าย เป็นหลักครับ ความตรง จะมีช่องมองลงไปครับสังเกต น่าจะสังเกตปลายใบแท็กครับประมาณนั้น เรียบร้อยครับ ทีนี้เองใช้เวลาในการย้ายขึ้นรถนี่ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ ไม่ถึง5 นาที เงียบๆเลยครับ ทีมงานมาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับจังหวัดฉะเชิงเทรา เดินทางไปแปลงใหม่ ปลอดภัยครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับผม โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สมปรารถนา สมความหวังในชีวิตครับผม ขอให้ท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นขอให้ท่านมีความรัก ความสวยงามครับ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากการพลัดพรากจากกันครับผมจากกับผม ล.โหลนนะครับ เดี๋ยวจะตามเสี่ยอาร์มอีกคันหนึ่งครับ สำหรับตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ